สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ติดถนนหลักในหมู่บ้านเลยค่ะหลังนี้นะคะ อยู่ต้นซอยค่ะ สามารถเปิดเป็นร้านค้าหน้าบ้านได้นะคะ แต่ตอนนี้มีผู้เช่าอยู่ค่ะทุกท่าน สามารถรับค่าเช่ากันได้ทุกเดือนเลยนะคะ บ้านเดี่ยวที่แม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สี่สิบสอง ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ ทำเลดีค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้กับวัดดอยคำ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เส้นคันคลองสุเทพนะคะ ราคา สองล้านสามแสนบาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว สนใจสามารถโทรคุยสอบถามและนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินก็ได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดดูพื้นที่นะคะ สวัสดีค่ะ